สวัสดีจ้า ฝนตกหนักเลยเมื่อคืน ฝนตกหนัก เรามาดูสิว่านาเราจะเป็นยังไงบ้าง ไปจ้ะทุกคน ตาดอนบอกว่า ปื๊ด ข้าวงามมากเลย แล้วก็ใจร้อนวัยรุ่นเนาะ พู้นน่ะ ถอกเบิดแล้ว ข้าวเป็นรวงหมดแล้วนะคะทุกคน ฝูงนก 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 เออ the bird bird บิน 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 bird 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 พ่อใหญ่ดอนเบิ่งอยู่นำงานนาจักหน่อยกัน มีไหม มีไหม ไม่มี ไม่มี โอ้ย ให้มันไปโลด
ตาย ให้มันตายเลยบักนี่ ตายไปเลย
เอ้า น้ำขึ้นมาว่ะ แสดงว่าตกแฮง หมู่บ้านแห้งคัก นี่ มันแห้งเด้เนาะ ตอนที่เราเดินมา เป่ามา
ไปเลย ไปฉีดยาเบียร์เขาเลยมึง ตายไปเลยมึง
ท้องฟ้าทุกคน ตอนเช้านะคะทุกคนวันนี้
ใกล้เขาอีกแล้ว
คุณ รวงข้าว ต้นข้าวสูงเท่าเราเลย ปื๊ด พ่อใหญ่ดอนจะลองยืนเทียบต้นข้าวกันนะ ปื๊ดอะ ฝนตกตื่มมาใส่มันเหมือนอันนี้อยู่ดอก อยู่บ้านน้ำบ่มีเลยทุกคน เมื่อคืนตกแรงมาก
ย่างไปพุ่นเด้อ ย่างไปพุ่น
พุ่นนก นกมาหากินปลาข่อน
ยอดเลยวะ
สุดยอดเลยติพ่อใหญ่ดอน ปลื้มปริ่มติ
แต่ว่าตกงานนั่นวะ ตกงานนี่ งานนี่ตกงานนี่
สุดยอดเลยติ
โอ้ย ลม ประจำ ขาประจำ
ข้าวล้ม ลมพัดวีวี ข้าวล้มมาแล้ว
เลยพี่น้องเอ้ย
พุ่น สภาพเมื่อคืนลมกับฝน
ได้
โอ้ยแค่นี้เอง ซีเรียสอะไร เอามือมาเกี่ยวเอาก็ได้
นั่นก็สุดยอด ตอนแรกว่าสิบ่ได้ไปแก้จนได้ เห็นบ่ได้เข้า
ได้เข้าใส่ก็บ่เห็นห่วง
ตาบ่มื่นบ่
เนี่ยอยู่ขอบ
เออ ตาบ่มื่นก็เว้าหยังก็ได้
ตาบ่มื่นติ พ่อใหญ่ดอน เห็นแต่ห่วงอยู่ขอบๆ สภาพล้มอีกแล้วค่ะทุกคน
โอ้ มันจะล้ม โอ้ย ข้าวเหนียวข่อย โอ้ย จันเลย
ลมเป็นแพ้เราตกเมื่อคืนดินี่ ทั้งลมทั้งฝนพุ่งเมื่อคืน ข้าวเหนียวเราล้มเลย คือเป็นห่วงดำๆ หั่น
นั่นแหละข้าวเหนียว
เด้อ ปื๊ด เอาสิไปได้บ่นี่ ล้มมาทาง
ข้าวเหนียวจะเสียบอกดำ
มันไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
มันจะเป็นอะไร มันจะเป็นพันธุ์ของมันอะดิ มันจะเป็นอะไร
เอ้า แค่ถามดีๆ ไม่รู้ถึงถาม ไม่ได้ตีเขาถาม <coughs> มีปลาไหม ทุกคน
เป็น
เอาบ่ได้ดอก อีหยังคือเป็นห้อยหู
เป็นหยังวะ ผู้ใดมาลงวะ
หมา กบตอนจุดบัดนี้ วันนี้เรามีบูธมาเราเดินง่ายมาก บูธคุณยาย คุณนะม่วงเขา มีบ่
โอ้ เพียบเลย ปลาไหล
พี่ดูสิ ปลาหลายปะนะ
โอ้ย ปลา
ฮะ ของแท้ ของแท้ทุกคน
ปลา ห้อยปลา ปลา
ลงนี่นี่บ่
นี่ห้อยมันเห็นบ่
ไหน
นี่เขาเรียกรอยเหลี่ยมๆ
ไหน มันบินขึ้นมา
แต่มันบิน
เฮ้ย ทุกคน ดูนี่ ดูนี่
โอ้ เดี๋ยวค่อยมาเอา
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาเอา ไปเบิ่งสุด
เออ เดี๋ยวเรามาเอา เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นก่อนนะคะ
ปลาคอใหญ่
โอ้ ขุด ขุด สุดยอด สุดยอดเลย ต้มแซ่บบักกอก
เป่งน้ำ
พูดน่ะ ดินทวดๆ อยู่ เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอา ไปเอาทางพี่ก่อน ไปจ้ะทุกคน เราไปดูริมหัวฝั่งโน้นก่อน พะยีดอนไปปล่อยไว้ เดี๋ยวเต็มคุแท้ๆ ไปเบิ้ง ไปเบิ้ง ไปเบิ้ง
เอาลมพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ฝนตกมา เออ เออ พูดนะ เขาล่ม ตกเมื่อคืนนะคะนี่ ผลประกอบการเมื่อคืน ล่มตีกันมุกตรงมุกเตงแล้วเขา ปื้อ เขาพญากากระไดอยู่ด้วยล่ะ <coughs> ไป นี่ดอนกับบ่ใส่เสื้อแขนยาวด้วยเนาะ <laughs> บอกอะไรก็ไม่ได้แล้วนะ โอ้ อันนี้คือบักอะไร เล็บแมว เล็บแมวด้วยจ้ะ ไป ไปดูอีกที่หนึ่งของเราก่อน บุป่าฝ่าดงไปก่อน ทางลัดไปนาเฮาเด้อทุกคน ฮะ ไปดูกันต่อเลย เราจะได้ไหม เฮ้ย พ้อเห็ดปวกบูบูเนาะ แต่เก่าสิมีเห็ดปวกเห็ดขมดิ ฮะ ห่างไป อ๋อ ก็บอกมันดอกมันหก ไปจ้า เราไปดูกันเลย